วันนี้จะมาแกะกล่องที่สั่งของมาจากอันนี้คือมาจากเว็บ Etsy นะคะ ก็ อันแรกเลย อันแรกนี่เป็นสติกเกอร์ของ นี่ Hello Petie Paper เนาะ นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์ที่ใช้สำหรับตกแต่ง planner นะ สั่งมาไม่เยอะ สั่งมาไม่เยอะ อันนี้คือลองสั่งดู อันนี้เป็นเหมือนกับของแถมเนาะ เป็นสติกเกอร์แถม น่ารักน่ารักเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นเซตที่สั่งมา รู้สึกจะสั่งมาสองเซต อันนี้คือจริงๆอ่ะสั่งก่อน ก่อน ก่อนจะถึงอีสเตอร์ของเขานะ แต่ว่า กว่ามันจะมาถึงบ้านเราอ่ะ <laughs> เซตหนึ่งมันก็จะมีหลายแผ่นเลย อย่างอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าบล็อก คือเอาไว้ติดสำหรับอ่าพวก หน้า week หรือว่าเป็นหน้ารายวันของเราก็ได้ อืม น่ารักอะ สวาน สวย อันนี้ อันนี้ก็นี่ก็จะแบ่งได้หลายช่องอยู่นะ อันนี้คือเหมือนกับเป็นแถบวาชิ แล้วก็จะมีเป็นสำหรับ decor หน่อยนึง แล้วก็อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับเพจแฟก weekend มี มี นี่ชอบอันเนี้ย ชอบ มันจะดูเป็นแบบว่าเหมือนกับ glitter หน่อยๆเนาะ ตรงรูปหัวใจอะ เอาไว้เป็นแบบเช็ค เช็คบล็อกเช็คอะไรได้ นี่ อ๋อ อันนี้คนละเซตกัน อ่ะ แล้วก็อันเป็นอันนี้เป็นแบบเช็คเหมือนกัน มันจะดูวิงวิงหน่อยสวยๆ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็น half box แล้วก็ใน ในเซตนั้นก็จะมีอันนี้ด้วย นี่ประมาณนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแผ่น อันนี้เป็นอีกเซตหนึ่ง อันนี้เป็นเซต เซต อ่า สำหรับอีสเตอร์เลยอะ เป็นลายกระต่าย แต่ว่าเลยอีสเตอร์ไปแล้วก็ไม่เป็นไรใช้ได้ อันนี้จะเป็นบล็อกเลย นี่จะเป็นบล็อกเลย คือติดได้ทั้งช่องของที่เป็นรายวัน อ่า หรือเป็น เรียกว่าไงอ่ะ planner มันจะมีเป็นแบ่งช่องช่องสำหรับรายวันรายสัปดาห์อย่างเงี้ยอยู่ใช่ไหม แล้วก็ไปติดได้เลย อันนี้ก็จะแบ่งแบ่งได้อีกหลายหลายส่วน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับไอคอน ไอคอนที่ พูดไม่ถูก <laughs> เป็นไอคอนแบบว่ากิจวัตรประจำวันอะทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะแกะแกะออกได้อีก อันนี้คือเป็น die cut มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีป้าย weekend มาให้ สวยๆ แล้วก็เป็นแผ่น แผ่นสุดท้ายนะ เป็น half box แล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นเช็ค ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้เป็น เทปยูนิคอร์น สั่งมาสั่งมาสองอัน ก็คือมีลายยูนิคอร์น แล้วก็อีกอันนึงเป็น ลาย mermaid อันนี้ก็คือสั่งมาจาก Etsy แล้วก็ อีกอันนึงล่าสุดที่เพิ่งจะมาถึง นี้ดูแพ็กเกจ เป็นสีแบบชมพูม่วงๆ กาว อันนี้ก็เป็นเทป เทปเซตใหม่ เทปเซตใหม่ของคุณชายกิจนะ มาดูด้วยกัน ว้ายหล่นหล่น รอถุงขาดมา หมดแล้ว นี่ก็จะเป็นบิน เป็นบินนะ อ่า อันนี้มันเป็นเซตของเขา คือเซตนี้เป็นปากกาสีชมพูอ่อนๆ หัวเพชรนะเป็น rose gold สีสวย อันนี้จะเป็นเซตเดียว สั่งมาเป็นเซตเลยมันเป็นเซตเดียวกันกับอันนี้เป็นเทปลายใหม่สีชมพู โรสโกนะคะ ซิมไฮบริด แล้วก็ อันนี้คือสั่งมาเพิ่มแล้ว ตัวนี้ขายดีมาก โอเค เข้ามาแล้วนะ ใครจะสั่งสั่งได้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นเซตที่ เซตใหม่ Feeling Foxy น่าจะชื่อประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นลาย ฟอกอะหมาป่าเนาะ สีเขียว มิ้นท์หน่อยๆ มันจะเข้มกว่ามิ้นท์หน่อยอะ
ด้านบนแล้ว
อันนี้เป็นสีชมพู อันนี้เป็นเป็นโบลายใหม่ อันนี้ก็เป็นสีเขียวเหมือนกัน แต่ว่าเป็นลายใบไม้ แล้วก็อันนี้เป็นลายเครื่องสำอาง เป็นลายเครื่องสำอาง นี่ก็ประมาณนี้ วันนี้มีมารีวิวแค่นี้ นี่เทปจากซิมไพกริดอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหล่น จ๋า นมนม ประมาณนี้เลย อ๋อ นี่มี การ์ด มีการ์ดตัวนี้มาให้ด้วย Go get it gorgeous แต่งฟอยล์ทองอีกแล้ว สวย อ่า ก็จบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะ